เยอะ อะไรนะเอาอุตส่าห์ช่วย ตอนนี้สองคนนี้เขาเป็นแฟนกันนะกำลังงอนอยู่แล้ว อุตส่าห์ช่วย เขา สาวคอย ดูท่าตอนแรกผู้หญิงงอนผู้ชายครับแต่ผู้ชายก็งอนผู้หญิงแล้วตอนนี้ผู้หญิงงอนผู้ชายแน่นอน อะไรนะ ไม่เกี่ยวผมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง โอ้ ต้องทำเหมือนว่าเป็นคนดี ดีกันเถอะ สองคน โกรธกันเลย แล้วก็รีบหนี ผมเป็นคนที่ใจบุญชอบช่วยคนที่กำลังเดือดร้อน เป็นไงบ้าง เฮ้ย ทิ้งละ แล้วก็ช่างมันเอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ชายหญิงคุณตายทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม Garena Free Fire กับโซนฟรีสไตล์ ซึ่งวันนี้ก็ ผมนี่เป็นคนใจบุญจริง เมื่อกี้สองคู่แรกที่เปิดคลิปเมื่อกี้นี้เขาก็คุยมาเกือบครึ่งชั่วโมง ตอนแรกก็ดีๆอยู่ตอนหลังเริ่มไม่โอเค ซึ่ง ขี้เกียจไปดู นี่ก็ มาอยู่กับสิ่งที่คุณจะเจอ บ่อยๆในโซนฟรี สไตล์ ซึ่ง สิ่งที่คุณจะเจอบ่อยอย่างแรกคือเมื่อกี้นี่เลย คนเข้ามาจีบกันอะไรกันเยอะ แล้วก็จะมีอย่างที่สองมาหาแฟนอย่างที่สามก็ ไปดูกันเลยดี โอเคมาอยู่กับอย่างแรกกันเลยก็คือคนเขาจะหาแฟนกันยกอย่างเช่น คู่นี้นะ อะไร ก็คนเขาก็จะมาหาคู่กันในโซนฟรีสไตล์เยอะแยะอ้าวหาแฟนแล้วก็จะถามว่าอายุเท่าไหร่ แล้วจะมีอย่างที่สองคือคนแต่งชุดคู่ ไม่เข้ามาด้วยกันอย่างเช่นแบบนี้ เขาจะใช้อาวุธอะไรต่างๆที่ ต่างๆนาที่เหมือนกันแล้วก็จะใช้ค่ะ ซึ่งผมจะ หาอะไรมาเพราะว่าอัดคลิปมัน ดูอย่างต่อไปกันเลย มากับอย่างต่อไปเลยคืออย่างที่3นะคือ คนไม่เวลมาก แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือคนที่เวลสูง60กว่าขึ้น50กว่าหรือว่าเวลอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เลเวลแรกมาแต่งชุดคนกากนะซึ่ง อาจจะ ไปดูอย่างต่อไปกันเลย อย่างต่อไปก็คือ คนที่แต่งชุดชายชายนั่นเองซึ่งก็อาจจะเป็นอะไรที่หาเจอบ่อยบ้างง่ายบ้าง ก็เป็นอะไรที่แบบ ไอ้มายืนนิ่งๆก่อนก็ได้โอ้โห ไม่เกี่ยว แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนี่ไง อะไรนะอ่านไม่ทันมีอะไรมาบอกคือคนเขาก็จะมาหาคู่กันเป็นแฟนกันมาเล่นโซนฟรีสไตล์นี่เป็นอย่างที่ เอาเป็นอย่างที่สี่ละกันมีตรงนู้นคนส่งนี้ครับเหมือนเป็นแฟนกันอยู่แล้วแล้วก็มาสารภาพรักหรือว่ามาคุยกันอะไรง่ายๆ ไม่ใช่เรียนเติมเพชร ช่างเถอะเราจะไปดูแบบนี้ก็เหมือนเป็นคล้ายๆอย่างแรกไม่ก็อย่างที่สองก็จะ ไม่ทำอะไรด้านนอก ยังไง บอกคนอื่นหลบก่อน จะมีคนแบบนี้แหละ ตามมาไป โอ้คนเขากำลังแอบดูอยู่ คนก็เหมือนแบบที่สี่นะคนเขาก็จะมาคุยกันเป็นแฟนกันก็จะมาคุยเร็วกันประมาณแบบนี้ เอา ไปดูอย่างต่อไปกันเลย ไป อย่างต่อไปก็คือคนที่อวดหรือว่าคนด่าคนเอง อย่างเช่นคนนี้ที่อ่านไม่ทันเขาพิมพ์คำว่าโปรครับ แล้วก็ไปอวดคนใหญ่คนแล้วก็มีคนมาอีกแล้วพูดง่ายๆว่า อีแลปโปก็คือคนอวดอะไรประมาณนั้นประเภทต่างๆอวดอะไรเยอะแยะ ว่าโปรมั้งโอเค นี่ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่ ซึ่งมาข้อต่อไปก็คือข้อที่7ก็คือคนแต่งชุดคู่นะ และบางทีก็จะมีแบบอวดรวยบ้าง ชุดคู่หน่อยเจ๋ง คนพวกนี้ประเภทนี้เขาก็จะใส่ชุด อุ้ยเผื่อแต่งเท้าเหมือน ก็จะมาใส่ชุดคู่อะไรคู่กันประมาณนั้นนะ ซึ่งคู่แบบนี้ผมสรรเสริญนะเพราะว่า สวยสวย ก็วันนี้ก็จะมาแบบเป็นคู่เป็นแฟนกันอะไรประมาณนั้นมาแบบ เป็นมากมายนะแล้วก็จะมีประเภทต่อไปคือประเภทที่ 8ก็คือ ประเภทถัดไปคือประเภทที่8นี่ไม่ได้แกล้งนะมันพูดจริง <laughs> ก็คือประเภทคนเร่ร่อน ในโซนเบียร์ตายนั่นแหละ อย่างเช่นยกตัวอย่างคนด้านหน้าเลย คนนี้เขาเดินมารอบแมปแล้วก็พูดง่ายเหมือนคุยกันต่างๆนะไปข้อต่อ ประเภทถัดไปประเภทที่9ก็คือ พวกคนสายซิงเอ้ย <laughs> สายซิง ก็เป็นคนที่ชอบขับรถแหละก็จะมีแข่งในสนามบ้างขออย่ามั่วสิ ก็จะขับรถไปทั่วไปมาจะมีคนนั่งอะไรไปด้วยแบบนี้นะ ไปข้อที่10กันเลย โอเคประเภทสุดท้าย ซึ่ง อาจจะมีอีกมากมายแหละก็คือประเภทคนทำบั๊กนะ บั๊กส่วนใหญ่หลักๆคนที่เขาจะทำก็จะมีออกไปนอกแมปก็คือกดกระโดดแล้วก็กดในตัวออกไปแบบนี้ก็คือออกไปนอกแมปไปสามารถไปตรงท่ออะไรได้แล้วก็จะมีอีกแบบนึงก็ อีกแบบหนึ่งก็คือการ กดในโตแล้วกดกระโดดไปก็จะอยู่บนน้ำพุอย่างนี้แหละคนตั้ง มันก็ เป็นแบบนี้ได้อีกด้วย แบบนี้ก็มีแค่นี้ก็จะมีแบบอีกมากมาย ซึ่งการทำบั๊กแบบนี้มันก็มีอีกมากมายหลายแบบแล้วแต่คนทุกคนก็จะชอบนะอันนี้ก็เหมือนเป็นการสรุปย่อหลักๆที่เด่นคนทำกันในโซนฟรีสไตล์มีหลายโซนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยอยากให้ทำคลิปอะไรก็ทักมาได้จะทำให้ นี่ขอลาไปก่อนสวัสดี